ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะผมอยู่กับอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินนะฮะท่านเป็นนักวิชาการทางด้านดาราศาสตร์แล้วก็อีกท่านหนึ่งอาจารย์คณัชชัยธนทวิพันธ์กุลฮะท่านเป็นกรรมการในมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับเดี๋ยวเรามาติดตาม นะครับความเคลื่อนไหวในวงการโหราศาสตร์ ครับเชิญครับ
ครับก็สำหรับกิจกรรมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็มีสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณนะครับเสริมสุวัฒโนนะครับได้จัดให้มีการบรรยายพิเศษเรื่องรวมศาสตร์ประยุกต์เลขเจ็ดตัวชั้นสูงนะครับโดยท่านอาจารย์พันนภาสุภาธรธรรมนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะครับอันนี้จะมีการบรรยายฟรีนะครับณสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับในวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้แหละครับนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับท่านใดที่สนใจก็ลองสอบถามไปที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งครับก็คือการอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับตามโครงการเผยแพร่ความรู้ด้านโหราศาสตร์สู่ประชาชนนะครับก็จะมีทั้งสองที่นะครับทั้งสองโครงการก็คือสำหรับวันอาทิตย์นะครับก็จะจัดการอบรมขึ้นที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการวัดรัชนดารามนะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสำหรับวันพุธนะครับก็จะจัดที่โครงการบางขุนนนท์นะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นกันอันนี้เป็นการอบรมฟรีนะครับอำนวยการอบรมโดยท่านอาจารย์ดรพิญโยพงษ์เจริญนะครับก็สอบถามไปที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สำคัญนะครับในสัปดาห์ในวันพุธหน้าที่จะถึงนะครับก็คือวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับก็ถือว่าเป็นวันนักโหราศาสตร์นะครับวันโหราศาสตร์ปีนี้นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับได้จัดขึ้นนะครับที่ศูนย์การค้าเดอะฮับเซียรังสิตนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันพุธนะครับโดยกำหนดการก็จะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับลงทะเบียนตอน เก้าโมงเช้านะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการเปิดนะครับเปิดโดยประธานนะครับแล้วก็จะมีการบรรยายนะครับหลายเรื่องนะครับเริ่มต้นที่การบรรยายเรื่องของหลักวิชาลายมือนะครับแล้วก็การบรรยายเรื่องของเจ็ดตัวเลขเจ็ดตัวนะครับส่วนท่านอาจารย์สิทธิชัยนะครับท่านเป็นวิทยากรรับบรรยายพิเศษในครั้งนี้ด้วยนะครับเรื่องดาราศาสตร์โหราศาสตร์นะครับหรือวิชาฝาแฝดท่านก็จะบรรยายตอนช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะครับหลังจากพักรับประทานอาหารแล้วช่วงบ่ายโมงตรงก็จะมีการบรรยายเรื่องของหลักนะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยโดยท่านอาจารย์ พายัพวชิโรนะครับท่านอาจารย์ทศพลนะครับวงทองนะครับแล้วก็ผมคณชัยธนทวิพันกุลนะครับหลังจากนั้นนะครับจะเป็น หัวใจของของการจัดงานในครั้งนี้ก็คือการเขาเรียกว่าการอภิปรายสัมมนาเรื่องของวิชาการนะครับอภิปรายเรื่องของดวงเมืองดวงคนดวงเมืองและก็ดวงโลกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จะมีคณาจารย์หลายท่านเลยครับที่ร่วมมาอภิปรายในครั้งนี้นะครับหัวใจการอภิปรายในครั้งนี้ก็จะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับสังคมการเมืองนะครับดินฟ้าอากาศนะครับเรื่องของอุบัติภัยต่างๆนะครับ ท่านวิทยากรที่มาร่วมนะครับอภิปรายก็จะมีท่านดรบุญเลิศไพลิน ดรวินัยนะครับอวยพรประเสริฐนะครับดรพิญโยพงษ์เจริญดร พิเชียรนะครับอำนาจวรประเสริฐ พันตำรวจเอกดรอัธวิโรจน์ศรีตุลานะครับอาจารย์เก่งกาจจงใจพระอาจารย์บุษรินทร์ปัสมาคมนะครับอาจารย์พานุวัฒน์พันวิชากุลอาจารย์ฟองสนานจามอนจันทร์นะครับแล้วก็จะมีท่าน พิธีกรรับเชิญนะครับก็คืออาจารย์ชัยวัฒน์ล่างเล็กนะครับท่านเป็นข้าราชการ กระทรวงยุติธรรมนะครับ ส่วน จบจากการอภิปรายเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการบรรยายเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับดวงจีนนะครับหลักวิชาไพ่นะครับการพยากรณ์แล้วก็นรลักษศาสตร์นะครับผมตอนนี้ก็มีบัตรจำหน่ายแล้วนะครับทั้งสามโครงการนะครับก็หาจัดหาได้นะครับหรือไม่ก็ไป ซื้อที่หน้างานนะครับผม
ครับ
ภายในงานนี้ก็ยังมีในเรื่องของนิทรรศการนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพยากรณ์นะครับดวงชะตาบุคคลด้วยนะครับผมครับ
ครับอันนั้นเป็นงาน
ครับ ครับ
วันนักโหราศาสตร์นะครับ
ครับ
ปีหนึ่งเราก็จัดกันเพียงหนึ่งครั้งนะฮะ
ครับ
โดยใช้วันแรมห้าค่ำเดือนหกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันที่ท่านอัญญาโกณทัญญะนะฮะ ในสมัยหนุ่มๆเนี่ยได้พยากรณ์พระราชโอรสของพระเจ้าสิริสุโธทนะ โดยยกมือขวาขึ้นมาแล้วชี้นิ้วขึ้นมานิ้วเดียว
ครับ
นะฮะ ก็บอกว่าพระโอรสเนี่ยต้องออกบวชสถานเดียว นะฮะ ลีลาคำพยากรณ์คล้ายกับอสิตามุนีที่พยากรณ์ไว้เหมือนกัน
ครับครับ
นะฮะ เพราะนั้นคำพยากรณ์ของท่านแม่นไง ท่านพยากรณ์หนึ่งเดียวท่านก็รอนะท่านก็ออกบวชตาม จนกระทั่งกลายมาเป็นลูกศิษย์อ่ะ
ครับ
กลายจากอาจารย์อ่ะกลายมาเป็นลูกศิษย์
ครับ
นะฮะ ก็เป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ก็คือท่านอัญญาโกณทัญญะนะฮะ ในงานนี้เราก็จะมีพิมพ์ภาพโปสเตอร์นะฮะ แจกให้กับผู้ร่วมงานด้วยนะฮะ
ครับ
อ่า มีภาพนะฮะ อ่า จับภาพให้ท่านผู้ชม เห็นหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะถามอาจารย์เกต ทีละข้อ นะฮะ อ่า อันนั้น อ้าว ภาพตรงกลางอาจารย์เกต
ครับ
ภาพกลางนี่เป็นภาพใคร
ครับเป็นภาพ
องค์กลาง องค์กลาง
ครับ บุรพาจารย์เลยครับ ก็คือถือว่าเป็นปู่ฤาษีนะครับ
อ่า ปู่ฤาษีอะไร
ครับปู่ฤาษี อันนี้จะเป็นปู่ฤาษีนารอดนะครับผมครับ
อ่า
ครับ ท่านก็ถือว่าเป็น
ตกลงนะฮะปู่ฤาษีนารอดนะฮะปู่ฤาษีทางโหราศาสตร์ก็แล้วกันนะ
ครับปู่ฤาษีทางโหราศาสตร์นะครับผม
อ่านะฮะ
ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ ยุคดึกดำบรรพ์เลยฮะท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ยุคสมัยก่อนเลยครับ
อ่ามีตอนนั้นยังไม่มีสัมมโนครัว
ยังไม่มีครับ
ฤาษีนารอดเนี่ยอยู่อยู่อยู่ทางทิศใต้ของกรุงลงกานะ
ครับฮะ
นะตามตำนานนะครับนะ
ครับ
อ้าวเป็นบรมครูทางโหราศาสตร์และอีกองค์หนึ่งที่ยกนิ้วยกนิ้วเดียว
ครับ ครับ ก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญพราหมณ์นะครับอ่า
อ่าแล้วเป็นยังไงท่านมาเกี่ยวกับโหราศาสตร์ยังไง
ครับ ท่านเป็น ท่าน ท่านจะศึกษาในเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์ด้วยนะครับ ในเรื่องของไตรเพทนะครับหลายๆศาสตร์นะครับ
อ่าหลายหลายศาสตร์ อ่า
จนมีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ชำนาญนะครับ แล้วก็พยากรณ์นะครับสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานี่แหละว่าเป็นคติเดียวต้องออกบวชเท่านั้นนะฮะ
อ่า
แล้วก็จะเป็นศาสดาเอกของโลกนะครับและท่านก็ติดตาม
ครับ
เฝ้าดูคำพยากรณ์ของท่าน เพราะท่านมั่นใจนะครับ
อ่าท่านมั่นใจไม่ไม่เหมือนพวกเราฮะ
ครับ
พวกเราพยากรณ์แล้วทิ้งพยากรณ์แล้วทิ้ง <laughs> ครับนะส่วนท่านโกณฑัญญะท่านพยากรณ์และท่านเฝ้าดู
นะครับ ครับ
ก็คิดถึงคนอยู่สองคนก็คืออสิตาดาบส
ครับ
นะที่พยากรณ์ไว้เป็นคนแรก แล้วก็โกณฑัญญะพราหมณ์นะฮะเดี๋ยวนี้เราสร้างท่านโกณฑัญญะขึ้นมาอีกหน่อยต้องสร้างอสิตามุนี
ครับ ครับ
นะฮะเอาแล้วอีกองค์หนึ่งทางด้านโน้น
ครับ อีกองค์หนึ่ง
เป็นพระภิกษุนะนั่นน่ะ
ครับ ก็เป็นท่านเจ้าคุณอุดมศิลคุณนะครับอ่า
อ่า
ท่านท่านเป็นผู้มีอุปลักษณ์
นะฮะ
อุปการะคุณต่อวงการโหราศาสตร์เป็นอย่างมากครับผมครับ
ครับ
เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนริเริ่มนะครับ รวมถึงสมาคมเราด้วยนะครับผมครับครับ
ครับ ในการก่อตั้งสมาคม
ครับ นะครับ
นะทั้งสำนักงานทั้งอะไรต่างๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ครับ
นะฮะท่านก็ช่วยเหลือว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
นะฮะท่านก็เป็นพระไง นะฮะ ครับ อ่ะมาที่อาจารย์สิทธิชัยเดี๋ยวจะนั่งนานอาจารย์ ครับ
ครับ
นะตะกี้พูดถึงเรื่องดาวอังคาร อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ เขาเรียก Mars at Opposition ใช่ไหม
Op Opposition
Opposition
อ่า opposition
ตรงข้ามกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นไอการสังเกตตำแหน่งตรงข้ามเนี่ยสังเกตได้ง่ายใช่ไหม
ก็สังเกตเหมือนดวงจันทร์เพ็ญ
ครับ
นะครับ ก็คือขึ้นก็ขึ้นตอนหัวค่ำกลางดึกก็มาอยู่กลางฟ้า
อ่า
พอใกล้สว่างดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นก็ตกพอดี หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือเห็นได้ตลอดคืน
ครับ ก็คือก็หมายถึงโลกเนี่ยอยู่ตรงกลาง
ครับ
โลกอยู่ตรงกลางแล้ว
อีกด้านหนึ่งตรงราศีพฤษภเป็นอาทิตย์
อาทิตย์แล้วก็ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามตรงราศีพิจิก
คือราศีพิจิกแมงป่องก็เป็นดาวอังคาร
อ่า ดาวอังคารแล้วก็เมื่อมาทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบกัน
ครับ
ก็เป็นจุดที่เรียกว่า opposition
ครับ
คือจุดที่
ดาวดาวเคราะห์วงนอกทั้งดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ก็จะคล้ายๆกันเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ ดาวเคราะห์วงนอกก็จะมาอยู่ตรงโลกอยู่ตรงกลางแล้วก็ดวงอาทิตย์ตรงเป็นแนวนี้แต่ดาวเคราะห์วงในไม่มีโอกาสเป็นอย่างนี้ดาวพุธกับดาวศุกร์ไม่มีโอกาส
ครับ อ่า นะ ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยหมดสิทธิ์
ครับ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ลงประชามติ
ครับแต่แต่ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์
นะ มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์ผ่าน
ไม่มีสิทธิ์ผ่านอย่างนั้น
ผ่านหน้าดวงอาทิตย์
อ่า นะฮะ ผ่านได้ก็ผ่านหลัง
ผ่านหลังดวงอาทิตย์ก็มองไม่เห็น
ผ่านหลังได้นะฮะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะฮะ นอกจากการ มาทำมุมตรงข้ามแล้วเนี่ยนะฮะ การที่โคจรเข้ามาใกล้โลกเนี่ย นะฮะ โลกก็มีวิถีการโคจรของตน อังคารก็มีวิถีการโคจรของตน และการที่เข้ามาใกล้เนี่ย อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยมันมา ใกล้ได้ยังไง
ก็คือแต่ละดวงเนี่ยต่างคนต่างอยู่ในวงโคจรของตัวเอง
นะฮะ ครับ
นะครับไม่ได้ว่า
เอ่อตามภาพ
ไม่ได้ว่าวิ่งสเปะสปะมามาใกล้กัน
นะฮะ ครับ
ก็โลกเราก็จะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าดาวอังคารดาวอังคารก็อยู่ถัดออกไป
ครับ
วงโคจรเป็นวงรีทั้งคู่
ครับ
โลกเนี่ยโคจรไปรอบดวงอาทิตย์เนี่ยเร็วกว่าดาวอังคาร โลกใช้ความเร็วสามสิบกิโลเมตรต่อ วินาทีต่อชั่วโมงในขณะที่เออต่อ ชั่วโมงนะครับแล้วดาวอังคารเนี่ยก็ใช้เวลาสามสิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับก็ทำให้โลกเนี่ยวิ่งเร็วกว่าการที่โลกวิ่งเร็วกว่านี่แหละครับทำให้ มาทันและแซงหน้าดาวอังคารได้
ครับ
นะครับก็คือลองลองนึกถึง นักวิ่งในลู่วิ่งสองลู่นะฮะที่เราเห็นเนี่ยลู่ในคือโลกวิ่งเร็ว สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงลู่นอกคือดาวอังคาร วิ่งช้ากว่า ใช้ความเร็วยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีนี้พอวิ่งไป เรื่อยๆเนี่ย ช่วงเวลาหนึ่งโลกก็มา ทัน ถ้าในภาษารถก็เรียกว่าน็อกรอบ <laughs> ก็มาทันดาวอังคาร นะครับแล้วก็เริ่มสตาร์ทเหมือนจุดเดิมใหม่อีกทีหนึ่ง ทีนี้ ในการเคลื่อนแบบนี้นะครับโลกจะมาทันและแซงหน้าดาวอังคารทุกๆช่วงสองปีสองเดือนตัวเลขนี้จำง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงที่มาทันและแซงหน้าเนี่ย ก็จะทำให้โลกกับดาวอังคาร ถือว่าอยู่ใกล้กัน
ใกล้กัน ครับ
ที่สุดในรอบสองปีสองเดือน
ครับ
ในวงโคจรต่างคนต่างอยู่
ครับ
ไม่ได้ว่าใกล้กันแล้วจะมาชนกัน
ครับ
ทีนี้ในการที่จะใกล้แต่ละครั้งมันก็ไม่ไม่ระยะทางไม่เท่ากัน
ครับ
ครับ
เหตุผลก็คือถ้าในช่วงที่โลกกับดาวอังคารมาอยู่ตำแหน่งตรงข้ามหรือตำแหน่งใกล้กันแบบนี้ โลกในวงโคจรเนี่ยถือว่าอยู่ห่างดวงอาทิตย์และดาวอังคารในวงโคจรเนี่ยในช่วงที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เพราะวงโคจรวงรีเนี่ยมันมีช่วงใกล้ไกลดวงอาทิตย์ต่างกัน ถ้าโลกไกลดวงอาทิตย์ดาวอังคารใกล้ดวงอาทิตย์มันก็ใกล้กันมาก
ครับ
นะครับในช่วงที่โลกไกลดวงอาทิตย์ที่สุดก็คือวันที่สี่กรกฎาคม และช่วงที่ดาวอังคารใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดก็คือวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม เว้นถ้าเกิดไอ้ปรากฏการณ์ Opposition หรือว่าตรงข้ามเนี่ยมาอยู่ในช่วงใกล้ๆกับ ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนตุลาคมเนี่ย จะเป็นตัวเลขที่ใกล้กันมาก นะครับอย่างเช่น ในช่วงที่ใกล้กันมากปี สองพันห้าร้อย สี่สิบหก อันนั้นระยะ ห้าสิบหก ล้านกิโลเมตร ในเดือนเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม สิงหาก็ใกล้ๆกรกฎา
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วครั้งนี้ครั้งนี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห่างกัน เจ็ดสิบหก ล้านกิโลเมตร เห็นไหมครับยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่โลกไกลดวงอาทิตย์มาก แต่อีกสองปีสองเดือนหน้า ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนั้นจะใกล้กันในระยะ ห้าสิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร ซึ่งก็ยังถือว่าไกลกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ แต่ก็ต้องถือว่าใกล้กันมาก เพราะอะไร เพราะเดือนกรกฎาคมนี้กล่าวแล้วโลกไกลดวงอาทิตย์ตั้งแต่วันที่สี่มาละ ส่วนดาวอังคารเนี่ยจะใกล้ดวงอาทิตย์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา มันก็เลยทำให้ความใกล้กันเนี่ยกระเถิบเข้ามาหากัน ก็เลยเป็นตัวเลข ห้าสิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร และทุกๆ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีจะใกล้กันมากครั้งหนึ่ง เราก็เอา สิบห้า ไปบวกกับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็จะได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พอดี ก็หมายความว่านี่คือปีครั้งหน้านะครับ อีก สอง ปี สอง เดือนหน้าเนี่ยเป็นการครบรอบ สิบห้า ปีของระยะใกล้กันมาก แต่ถ้าจะให้ใกล้กันมากแบบเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เลย คือประมาณ ห้าสิบหก ล้านกิโลเมตรเนี่ยก็ต้องรอไปนู่นแหละครับ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปีพศสองพันแปดร้อยสามสิบ อีก สองร้อย กว่าปีข้างหน้านู้น
ค่ะ อาจารย์เกต
ครับ
อังคารเนี่ยทางโหราศาสตร์เป็นยังไง
ครับ อังคารนี่ก็คือเป็นดาวที่เรียกว่าดาวดาวบูนะฮะ ก็คือสร้างจากสร้างจากกระบือนะฮะ ถือว่าเป็นเทพแห่งสงคราม
กระบือเดี๋ยวคนไม่รู้จักกระบือ
กระบือก็คือก็คือควายนั่นเองฮะอาจารย์
อ่า
<laughs> ครับ
นะฮะ
นะครับ ก็เป็นเป็นตามทางด้านด้านดาราศาสตร์เหมือนกันฮะ เพราะว่าดาราศาสตร์เนี่ยก็คือ
อ่าฮะ
จะเห็นอังคารเป็นสีสีสีสนิมก็คือสีแดงนะฮะ
สีแดง
ครับส่วนส่วนในทางโหราศาสตร์
นะฮะ ไม่ตอนตอนเขาเถียงกันเรื่องดาวอังคารผมบอกว่านักดาราศาสตร์นักดูดาวเนี่ยมันทะเลาะกันด้วยนะ
ครับ ครับ
เนี่ยตอนศึกษาเรื่องดาวอังคารเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เนี่ยก็เลยดาวอังคารเป็นเทพแห่งสงครามบู๊ไง
ครับฮะ
ขนาดนักดูดาวยัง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 ถกเถียงกันเรื่องดาวอังคารบู๊กัน
<laughs> ดูดาวอังคารนะอาจารย์
ครับตำราว่าอย่างนั้นผมเคยเคยอ่านมาอย่างนั้น
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะและอังคารเกิดมาอยู่กับดาวเสาร์กันตอนนี้
ครับ เมื่อคืนผมก็ดูดาวนะฮะบนท้องฟ้าก็จะเห็น
อ่านะไม่ผมที่กำลังพูดเนี่ย
ดาวจันทร์ครับ
นะฮะหวยงวดที่แล้วมันเลยออกเจ็ดสาม ครับ
<laughs> ครับ
นะ ดาวอังคารกับดาวเสาร์มาแรงไม่จะเพนอยู่ด้วยนะนะ
ครับครับ
นะเลยออกเจ็ดสาม
ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่ฮะท่านอาจารย์ครับ
อ่า นะฮะ
ก็
แล้วงวดหน้าไม่รู้จะออกอะไร
ใน
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
นะอ้าวตะกี้เราพูดถึงเรื่องดาวอังคารเพน และอังคารเข้ามาใกล้โลกนะฮะ และดาวเสาร์อาจารย์
ดาวเสาร์ตอนนี้ก็เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็สว่างสู้ดาวอังคารไม่ได้เพราะว่าระยะทางไกลมาก
ฮะ
ดาวอังคารไอ้ดาวเสาร์ก็จะมาอยู่ตำแหน่งตรงข้ามแบบนี้นะครับแบบดาวอังคารเนี่ยวันที่สามมิถุนายน
ครับ
ครับ
งั้นปีนี้จึงเป็นปีที่น่าสนใจเพราะว่าสิ่งพวกนี้มาอยู่ในด้านตรงข้ามกันทั้งดาวพฤหัสบดีก็เดือนมีนา
พร้อมกัน ครับ ครับ
ครับ
เมษามาถึงพฤษภาพอมิถุนาก็เสาร์แล้วก็คืนวันที่ยี่สิบสองดวงจันทร์เพ็ญอีกนะครับ
เทคนิคครับ
ครับ
ก็เลยทำให้วัตถุท้องฟ้าในระยะเนี้ยน่าสนใจ น่าสังเกตนะครับถ้าท้องฟ้าดีๆเนี่ย
ครับ อาจารย์ อาจารย์พูดถึงเรื่องดาวเพ็ญในระยะเวลาใกล้เคียงกัน นะพระจันทร์เพ็ญยี่สิบสองตีสี่เท่าไหร่นะสิบสี่นาที
ตีสี่สิบสี่นาที
ครับ
นะฮะพระอังคารก็เพ็ญ อีกไม่กี่วันพระเสาร์เพ็ญการที่ดาวมันมาเพ็ญพร้อมๆกันเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอาจารย์ นะฮะจะสังเกต ได้ชัดไหม
ก็คือดาวเคราะห์เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงการสังเกตใน
นะฮะ ลองลองลองจับภาพนั้นนะ
การสังเกตในเมืองเนี่ยมันจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของแสงไฟ
นะ ครับ ครับ
ที่ที่สว่างแล้วก็สะท้อนบรรยากาศที่ขอบฟ้าขึ้นไป แต่ถ้าฟ้าดีๆแล้วเราอยู่ในอาจจะห่างใจกลางเมืองซะหน่อยอย่าไปอยู่ในที่ชุมชนหรือตึกสูงๆเนี่ยอาจจะไปอยู่บนดาดฟ้าก็ได้แล้วมองไปนะครับทางซีกฟ้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนหัวค่ำเนี่ยเราจะเห็นภาพนี้นะครับคืนวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวแมงป่อง
กลุ่มดาวแมงป่องเห็นไหมครับลากเส้นแนวเนี่ยเหมือน
ครับ
อ่านะฮะ
แมงป่องหางงอขึ้นมา
ไอหัวใจแมงป่องคือแอนทาเลส
แอนทาเลสนะครับสีแดงเหมือนกันที่เรากล่าวแต่ต้นแล้ว
เนี่ย ส่วนดาวอังคารโน่นอยู่ตรงนั้น
ดาวอังคารก็อยู่หัวตรงหัวเลยนะครับ
อ่าตรงหัวแมงป่อง
ครับ
แล้วก็กระเถิบขึ้นมาเรียกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยคือดาวอังคารดาวแอนทาเลสแล้วก็ดาวเสาร์
ครับ
ดาวเสาร์เนี่ยจะเห็นเป็นสีเหลืองๆนะครับ
อ่า Saturn นะฮะ
นะครับ
ส่วน
ดวงจันทร์ก็จะไปกลมโตอยู่เหนือทั้งหมด
ครับจันทร์เพ็ญ
ครับ
แต่ว่าดวงจันทร์เนี่ยแต่ละคืนถัดไปเนี่ยดวงจันทร์จะไปเร็วกว่า
นะฮะ ครับ
ทุกดวงเพราะว่าอยู่ใกล้โลกที่สุดเพราะฉะนั้นพอคืนยี่สิบสามเนี่ยดวงจันทร์จะกระเถิบมาทางดาวเสาร์แล้ว
ครับ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆหนีไป
อาจารย์ ฮะยังไงก็เดี๋ยว
แต่สามดวงเนี่ยครับดาวเสาร์ดาวอังคารดาวหัวใจแมงป่องและแอนทาเลสเนี่ยเราจะดูได้เรียกว่าระยะนี้อีกไปอีกนานเลยนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ